มาร์ค ช่วงนี้เนี่ยถ้าพูดถึง CRM หลายคนคงนึกถึงแค่ระบบการเก็บข้อมูลลูกค้า แต่จริงๆ แล้ว CRM กำลังเปลี่ยนไปเยอะมากเพราะมันไม่ได้แค่การบันทึกข้อมูลอีกต่อไป
อือฮึ ใช่เลยครับพี่กัตตอนนี้เนี่ยธุรกิจเนี่ยต้องโฟกัสไปที่ Customer Centric CRM หรือก็คือการเอาลูกค้าเป็นศูนย์กลาง ซึ่งมันไม่ใช่แค่การรู้จักลูกค้า แต่ต้องเข้าใจพวกเขาแบบลึกซึ้ง แล้วก็ใช้ข้อมูลนั้นให้เกิดประโยชน์ได้จริง ๆ ซึ่ง Customer Centric CRM เนี่ยมันก็คือการฟังลูกค้าแบบลงมือทำได้จริงครับ
พอพูดถึงการฟังลูกค้าแล้วเนี่ย หลายคนอาจจะนึกถึงแค่การดูคอมเมนต์หรือรีวิวต่างๆกันเท่านั้น แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันต้องเป็นระบบที่ช่วยให้ธุรกิจสามารถเข้าใจและตอบสนองได้เร็วขึ้น
ใช่เลยครับ ลูกค้าสมัยนี้ไม่ได้อยากให้แบรนด์รับฟังอย่างเดียว แต่ต้องฟังแล้วก็ทำให้เห็นได้ด้วย
อืม
ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับการบริการเนี่ย ธุรกิจก็ควรที่จะต้องรู้ และต้องมีระบบที่ช่วยแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว
และนี่แหละที่ CRM รุ่นใหม่ต้องทำได้นะครับ Feedback จากลูกค้าเนี่ยต้องถูกเปลี่ยนมาเป็น Action ได้อย่างทันที อย่าง Manzo เราออกแบบให้ทุกความคิดเห็นของลูกค้าเนี่ยถูกแปลงมาเป็น ticket และส่งไปยังทีมที่เกี่ยวข้องได้โดยตรง ไม่ใช่แค่การเก็บข้อมูลแล้วจบ
ใช่ครับ CRM ที่ดีต้องไม่ใช่แค่เก็บข้อมูล แต่ต้องวิเคราะห์และคาดการณ์พฤติกรรมของลูกค้าได้ด้วย
ถูกต้อง ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าธุรกิจรู้ว่าลูกค้ากลุ่มหนึ่งมักมีปัญหาเรื่องบริการหลังการขาย เราสามารถคาดการณ์ได้เลยว่าอะไรต้องปรับปรุง แทนที่จะรอให้ลูกค้า complain ก่อน แล้วเราค่อยมาแก้ไขทีหลัง
นี่แหละครับที่แดชบอร์ดของ Manzo ช่วยให้ธุรกิจมองเห็นแนวโน้มของปัญหาได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่แค่มีข้อมูลเยอะแต่ใช้ไม่ได้จริง อีกเรื่องที่ธุรกิจต้องคิดเลยก็คือ ระบบ CRM เนี่ยไม่ควรเป็นแค่ระบบที่ใช้งานได้ยาก และต้องรอทีม ไอ ที มาช่วยตลอด
ใช่ ระบบที่ดีเนี่ยต้องใช้งานง่าย ให้ทีมงานสามารถดูข้อมูลลูกค้า เช็ค feedback และดำเนินการได้เลยในไม่กี่คลิก
ซึ่ง Manzo ก็ถูกออกแบบมาให้เป็นแบบนั้นเลยครับ ระบบของเรานั้นมี ยู ไอ ที่ใช้งานได้ง่าย เชื่อมต่อกับหลายแพลตฟอร์มได้
<coughs> สรุปง่ายๆ CRM ไม่ใช่แค่รู้จักลูกค้า แต่ต้องเข้าใจและตอบสนองพวกเขาให้เร็วที่สุด
และถ้าธุรกิจใช้ Customer Centric CRM บวกกับ Data Driven Approach แล้ว ก็จะช่วยให้รักษาลูกค้าได้ดีขึ้น และปรับปรุงบริการได้อย่างเร็วขึ้นแน่นอน